เจริญสุข ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้เวลา สวดมนต์พิเศษ ถวายรอยพุทธบาทพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์แล้วก็มหาเจดีย์ แทนคุณปฐพี มหาเศวตฉัตรธรรมราชาโพสุวรรณ นะเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลให้ตัวเองอะนะแต่ละวันละวัน วันนี้เป็นครั้งที่สองนะที่ สตรีมทาง YouTube นะ เพื่อ ญาติโยมได้ เห็นก็ โมทนาสาธุก็ถือว่า ได้บุญด้วยกันนะเนาะ ได้บุญได้กุศล จากรอยพุทธบาท พุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ พุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์แล้วก็มหาเจดีย์แทนคุณปฐพีมหาเศวตฉัตรธรรมราชาโพสุวรรณ ผู้ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะ ที่รู้จักกัน ที่คุ้นเคยกันก็จะได้โมทนาบุญกันนะ วันนี้ก็ เป็นการต่อสู้นะกับโรคหวัดเหมือนกัน หลังจาก นะสวดมนต์เนี่ย ก็ต่อสู้กับหวัดแล้ว ครั้งที่สองเนี่ยหนักเหมือนกันแต่ก็ผ่านนะคิดว่าผ่านได้ ถึงแม้จะแหะเสียงจะ ทื่อๆหน่อยนะวันนี้เสียงนั่นหน่อยเอาละได้เวลาสวดแล้ว <coughs> หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพากปตการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ จตุราสีติสัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาคีทานังวรังคทาง สิวลีจมหาเทรังหวันทาวิทุรโตหวันทาวิทาตุหวันทาวิสัมโส พุทธธรรมสังฆปูเจวิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาปรปตาปัจเจกานังจัปลังรัตตาเตจิระคัมพุทธาวิสัมโสพุทธาทิตวิตวาทิตุสังฆาทิตามิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ จตุราสีติสัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโธนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาคีทานังวรังตังสีวิลิจมาเทรัง หังวันทาวิทุรโตหังวันทาวิทาตุโย พุทธังสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาปรปตาปัจเจกานันจะพลังรัตตาเตจิระคังปทังสัพพโสพุทธาทิตวิตบาทิตวิสังฆาทิตามิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์จตุราสีติสัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะพุทธปูชาธัมปูชาสังฆปูชา อาคีทานาวรากทังสีวิจุหาเทระขวัฏาวิทุรโตหวัฏาวิทาติโยขวัฏาวิสัพโสพุทธธัมมสังฆปูจิมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาปรปตาปัจเจการัญจะพระหัตตาเตเจระคังธัมสัพโสพุทธาทิตวิตวาทิตวิสังฆาทิตามิ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาญสัมปโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมุสสานังพุทโธภควาติ ติวากพะโทพุทธังสานุปปเทธาสัตถิรสาปธรรมจริปุโรตนุรัตุกิโลโตคตุโลปันสัมราชาวิโทพุทธสัมมาสัมภาราปางวโสปิติ อิราชากาตารสา ติหังจโตโรติดังปีสัมระโลกุสพุทธ โสวารังริธาโทภาสัมสวิสเทภะคาภุปตุตวะคะ วาโทโนอะปวาอวิสุนุสานุติ ตีสีหัวบางดาตา ติโยทัตโกโพตวะสิยานโยตวะสิยาจิเนทาอุนังตะวังภโคตา วังพานุวาเทดังวาเทเมกัมยาสิโหราตุปาเกโลโซปาโอโรลาโอจโนบาบา ทิเวปัสสัมปิกัมปัสสัมปิกัมสังตุทางกโลสีหัสทัจยันอะ ทีกันผู้บัพโทสักกาโลมะพระปยารเตหุปุณเตระเนกรเตหติ ติปิกันโลวาจินะเกวานามุพระมารเนมวานเวเทวารเนมพระมารเนมสะ อย่างที่วัติบาตังติพัดบาปกังจากวาทำรังตานุราเยตังวิเนตปฏิยังศิรราภาตวะกพัตตเว สุเวสันสันวาเท กาลิกะตวาสุตังสันนังวาเทดังสีตสุ สุเวสาสันวาเทสีตสุตวาสุตังสันนังวาเทดังปาตวะ นังสาตสุ สุเวสาสันวาเทสาตสุตวาสุตังสันนังวาเทดังปาตวะ สุเวสาสันวาเทปาตวะตวาสุตังสันนังวาเทดังหาวิอะ สุเวสาสันวาเทหาวิอะตวาสุตังสันนังวาเทดังลาภเป สุเวสาสันวาเทลาภเปตวาสุตังสันนังวาเทดังกากิปสุ สุเวสาสันวาเทกากิปสุตวาสุตังสันนังวาเทดังพาสุนะมาภา สุเวสาสันวาเทพาสุนะมาปตวาสุตังพาสุ ปานิปะ สุเวสาสันวาเทพาสุตาริปาตวาสุตังสันนังวาเทดังราสพัทอา สุเวสสันวาเทราสัมปทาตวาสุตังสันดังวาเทนังพานามะ สุเวสสันวาเทภานามะปวาสุตังสันดังวาเทนังพาตาริปะ สุเวสสันวาเทภาตาริปะตวาสุตังสันดังวาเทนังวาพระภาวะ สุเวสสันวาเทบาพระภาวะตวาสุตังสันดังวาเทนังไตรูปะพระ สุเวสสันวาเทไตรูปะพระตวาสุตังสันดังวาเทนังชาสันริปะพระ สุเวสสันวาเทชาสริปะพระตวาสุตังสันดังวาเทนังตีวัสวาตาวิปะสุเวสสันวาเทตีวัสวาตาวิปะตวาสุตังสันดังวาเทนังตีระดาบาดิ สุเวสสันวาเทตีระดาบาดิตวาสุตังสันดังวาเทนังตาติตุ สุเวสสันวาเทตาติตุตวาสุตังสันดังวาเทนวายา สุเวสสันวาเทมายาตวาสุตังสันดังวาเทนังสาติวตา สุเวสสันวาเทสาติวตาตวาสุตังสันดังวาเทนังกาจิระหะวาตุจา สุเวสสันวาเทกาจิระหะวาตุจาตวาสุตังสันดังวาเทนังวาภู ติมิกันโลวาจิดาเกวานามุพระวานเนมวานเวเทวานเนมพระวานเนวสะ ยางติวัติวัตังติวัตปะกังจักมาทับรังตานุดาเยทากวิเนตวติยังตินราภาตวะกะพะตัมเอ สุเวสสันวาเทบาภุเกจักมาทับตวะกะพะจเตติวัตปะ ติบันธรรมตาโรนิตังปันสัพพังธรรมยถาวุสัจจิกิจยังทิปาตุภุจักมาทับ ลางวัตวีชังราวิสยทังโกโตวายัตอาเดบายพันมีนาฏกายาไว ดาปาจะมีปีทุนาพิยตังสีภาตัวพระขุพิยากุจปัตนวตัดวังพระจวุมาติ ติโวปานาปูนิทาตินัตติชามาติปัญญาติมุมิเวปาวติปาตุดังสันทัตเวนะปัจจนัญญา สิยาจัตปัตโตพุทธวิยติโพสัมมาสัมรังตานุนายสาติสัจชาปะยานิวพระพระสังเกพระสังเกรวาสังเกโลเกวเทสเวกภิหัง อาสิโหอาทาทุสุดังสทัตยาตังภูตยรังกาสาตวาตตังวริติปเน สุเจตจาริสุตุจะตุเววิเวโขจโตยะ สิยาจัตปัตโตพุทธวิยติโพสัมมาสัมรังตานุนายสาติสัจชาปยานิวพระพระสังเกพระสังเกรวาสังเกโลเกวเทสเวกภิหังวาตาวเน สิโหอาทาสุวิทุดารังสทัตยาตังภูตยรังกาสาตวาตตังวริปติปเน สุเจตจาริสุตุจะตุเววิเวจวังกิวยา ทิบาตุโกโลอาติปาตุชาวิปาตุยาวิปาตุดังยาติปาตุกุเกสุเมธรรม สุเตสุนุเมเววิเว ติตาวิภา ติ สุเวสสันวาเทมาภุเกจักวธรรมตวังพระเจเวเตติวัตปะติมัตตโรนิตังปัสสะปังตับยตุสัญญิกิจังวะตุกุจักวธรรมหลังวัตวีชังวิทยตันโกโตวยดาเดบายพันวิรัตกายาไวและไปวิวิทุบัติวิยตังสีภาตวังพระกุมิยังวิจปัตวะพุทธวะพระจุมุวะติติโวปนภูนิทาติรติชามาติยะติมุนิเวภาวติปาตุดังสทัตเวรปัจจนัญญา สิยาจัตปโตพุทธวิหติภูสัมมาสัมราสนุนายตาสิสยชาปายานิพพระสเกปสเกมาสเกโลเกวเตสเวกภิ หังทาอาสีโหอาทังทวิสุนาดังสุทัตยา สันวิภาจางสนธรรมทิปานิปิกาโตริทุกตามติโคตัง ทิปาตุโกโลหาติปาตุจาวิปาตุยาปตุนังยาติปาตุเจตเวธรรมสุเตสุนุเวเวภิกเวติพันตเปภาจางสนธรรมทิปานิปิกาโตริทุกตามติโคตัง ทิปาตุโกโลหาติปาตุจาวิปาตุยาปตุนังยาติปาตุเจตเวธรรม สุเตสุนุเวเวภิกเวติจางสนธรรมทิปานิปิกาโตริทุกตังอิ ทิปาตุโกโลอาติปาตุจาวิปาตุยาปปตุนังยาติปาตุคุเจตเวธรรมสุเตสุนุเวเวภิกเว ติตังกชิสัจจังสเนโตโรมิทุตานิโกตาติปาตุโกโลอาติปาตุจาวิปาตุยาปาติปาตุนังยาติปาตุคุเจตเวธรรมสุเตสุนุเวเวภิกเว ติพันตังกายสัจจังสเนโตโรมิทุตานิโกตาติปาตุโกโลอาติปาตุจาวิปาตุยาปาติ ปาตุนังยาติปาตุคุเจตเวธรรมสุเตสุนุเวเวภิกเว ติจันตระ โตโรริทุตังอี ปาตุโกโลอาปาตุชาวิปาตุยาปาตุนังยาติปาตุคุเจตเวธรรม สุเตสุนุเวเวภิกเวตินาทีปาจางสังคุตังโคตังติปาตุโกโลอาปาตุชาวิปาตุยา ตินาทีปาจางตติระ โยสุทุตังโคตังติปาตุโกโลอาปาตุชาวิปาตุยาปาตุนังยาติปาตุคุเจตเวธรรม สุเตสุนุเวเวภิกเว ติพันตมหาปะจางสัจระโยตุทุตังโคตังปาตุโกโลอาปาตุชาวิปาตุยาปา ปาตุนังยาติปาตุคุเจตเวธรรมสุเตสุนุเวเวภิกเวติจันสัจระโยตุทุตังอี ทิปาตุโกโลอาทิปาตุชาวิปาตุยาปาตุนังยาติปาตุคุเจตเวธรรม สุเตสุนุเวเวภิกเว ติตัญญาดิปะจังสรคังทุกทางโคตัง ทิปาตุโกโลอาปาตุชาวิปาตุยาปาตุนังยาติปาตุคุเจตเวธรรม สุเตสุนุเวเวภิกเว ติยัญญาดิปะจังสรคังทุกทางโคตังทิปาตุโกโลอาปาตุชาวิปาตุยาปาตุนังยาทิปาตุคุเจตเวธรรมสุเตสุนุเวเวภิกเวติจันสรคังทุกทางอิ ทิมาสมาสัมติสมาสัมโมยามามาสัมโมจีอามาสัมโตวันกัมมาสัมจามามาสัม โอกัมสัมมาสัมทิมาสัมทังติยไสโกบะโกกิตากัตโยริอเปยาจังสรธรรมทิปานิปิกาโตริทุกเวคินาโกตัง โยรนาทิมุโคตันิตุปโกจาโตโรนิกราวิเสอัญญาตโรเยสาตโยจังสัจระ โทโรนิทุเวพิดาปโคตัง หาตันพิหาตันวะหาตันวกาทังตีเสดีตินาพิดาตระตตาสกราทินันกาวินุโพหาตัญญาจังสัจระ โยทุทุเวพิดาปโคตัง หาทุกทากันทังทาปาจุปันเตสังทุปิตามติปลาราชปิยะ โคทุกโคโยพุปิเยปิโคทุกโคโยปสัมยิปขาทุปิสายาปาทุนันปาโทกาทุปเทสุขาทุปินันวะขาทุปิราชขาทุปิติชาเจ้าสขาทุเปพิดาปโคตัง ติตอสายนาภาริวิทาโพสวิยาปิดายมาสมุตินกัตยา นีรกาคุจักทาพุทธวิรเตตาตตาปิปมาจิมัต ภิกษาโคยกะทิมาสมาสัมติสมาสัมโพยาวามาสัมโพจีอามาสัมโตมัตกัมมาสัมยาวามาสัมโพกัมสัมมาสัมติมาสัมตติเสโกปะโกพิตกัตโยริยะเมยะ ติตวสายนาภริยุธาโพสวิยาวินัยมาสมุติรกตยานิรกคุจักทาพุทธวิรเตตาตตาปิปมาจิมัต เวภิกษาจะมาตกะติตวสายนาภริยุธาโพสวิยาวินัยมาสมุติรกตยานิรกคุจักทาพุทธวิรเตตาตตาปิปมาจิมัตมาขับนุ เตอันโพเวภิกเตเตโตเอสันตนาโยนินะโกริตุโปโมขับโลหี โคโยลูกาลิขันตุกาตเวกายโจภาตัมเสนาเตชิบัตตเวภิกเวเวทัสสิเตวันอาคุภิกเยวุจปัตวาโครตั เยตังวิเนปฏิติราวิยังตินาภาวังวยังวสังกังเอตังสุเมบเม อุณาเกอุตกังวุธังยถานิดาวันติเอเมวะโตติดาเวตนาภกมติยถาวิภาปุราปิสักรังเอเมมะเมวะโตติดาเวตนาภกมติ ฝนตกลงที่ดอดน้ำจะไหลไปในที่ลุ่มชั้นใดทานหนึ่งคนแล้วแต่โลกนี้ก็สำเร็จแก่เป็นชนทั้งหลายชั้นนั้นเหมือนกันพวกน้ำเต็มอย่างสกอยเต็มเปี่ยมได้ชั้นใดทานหนึ่งคนแล้วแต่โลกนี้ที่สำเร็จแก่เป็นชนทั้งหลายชั้นนั้นเหมือนกัน โซลาสาบกาลเจวะนวโลกุตระตาบาจโตรจมาติปาปัจจพุทธาบามุนี เตมิตกาตัมกตาจกามาจราเทวปัจจตสัพเพสจังสมังสีลเวปจเตระสจัตตคาริปาทริสปาสะเอกเมรุสุราทันเวจันโดสุโยตถาสัตตาสัพพุทธคาเจวะจุตสัญญปัจจเอการสมิทุราชาสพเพเทวามังปานสัพทาเอเตมะกระเตเจนะสัพสุติภวัตุเม อิติปิโสวิเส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 พุทธดาเมเมนาพุทธังโสโสตังพุทธิอิติอิ นะโมเมสัพพุทธานังวานาเมสีตังตานังกโรมหาวิโรเวทังกโรมหาสุสันรังกโรโลกไอโตทิปะกโรยุติตโรโกตัญโยชนะปะโมโภปะกโรภูริสัสโป สุโรสุโรทีโรเรวโตราติวัตโนโสมิโตกุณสัมปันโนอนุวัตสิตุโมปตุโมโลปัจจโตนารโทวารสารถีปตุตโรสัสสารสารโรสุเมโตอปติปุคโลสุชาโตสัพพโลกคุมยตสินรัตโป อันทัติการุโกธรรมตัสิตโมรุโตสิตโทโตโลเกติโสตวโร พุทโธยุรโตพุทโธวิสิจานุปโปสิกิสปโตสัทธ เวสุตุเตยิโกกากุสตุสัตวะโหโกดากมโนระทุกขสมุติสัมปโนโคตุสกยภุโคเตสาสิรสัพพเทวตาวิปิสุตเว ไวสามสัจเจวัฏาเวเตตังเตสยะสเตตาเนขมเนจาวิสัพพทา ตาหกระเวตกระสระกระทิปกระโกตัญญาปกระสุปนะเรวตัสสวิตาโนวัตสี ปตุนารัธปตุปตุตระสุเตสุเวทัสุชาตวิยติอัตติตปตสีสีตติสัพพุสะ วิปัสสีสิกิเวสภูกากุสโกดากำระกัสปะโกตเมระมามิหัง โอปทวีโคคาภูปเทวานามามิหังนะมะพุทธขอว่าพุทธคุณพุทธเจ้าอีแปดพระองค์และคุณของแม่พระธรณี จงรู้การเป็นตบะเป็นพระใจข้าพเจ้ามีพระกำลังเป็นปกติกระดูกข้าพเจ้ามีชัยชนะเป็นบุคคลในการทุกเมื่อเธอ มาอาอุตรีสิเกสถาวิปัสสุสัตตนาเจปาปปจุปปัจจเพชลุกัตเทวะ ตมะปะทะจตุเทวะอิสวาสุสุสัมชจราชาทีปสังผู้ปัจจอิตระเวเววจะ มีเอกยคาสังวิสุโลปุสังพระวเทวาสัสติปัจจพระมาสัมติพุทโธนเวราชาเสพุทธวสิตาเสอัตถารันตานโมพุทธยะปัญจพุทธานมามิหัง บุญกุศลทั้งหมดที่ได้กระทำแล้วในอดีตชาตินับชาติไปทั่วไปอดีตชาติและปัจจุบันชาตินี้ขอยกถวายพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์เป็นพุทธบูชา บุญกุศลทั้งหมดที่ได้ยกถวายพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์เป็นพุทธบูชาและได้เป็นบุญกุศลที่มีผลมากมีอานิสงส์มากขอ พลังบุญกุศลช่วยอัตภาพร่างกายนี้กายสังขารนี้จิตวิญญาณนี้ ดำรงมั่นคงแข็งแรงอยู่อย่างมีความสุขรักษาพระพุทธศาสนาและสถานที่นี้สำเร็จตามที่ปรารถนาด้วยเถิด ขอแม่พระธรณี เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เทวดาทั้งหลายที่รักษาตัวเทวดาทั้งหลายที่สวยยุเทวดาทั้งหลายที่เป็นเจ้าที่เจ้าทาง องค์เทพองค์ธรรมดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายนะ มาอนุโมทนาบุญกันนะขอให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญแล้วก็มีความสุขมีความเจริญ ญาติญาติในทุกวงตระกูลนะมาอนุโมทนาบุญกัน นะโมพระปัจจักวาลปัตติ นะโมพระปัจจักวาลปัตติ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  โอมณีปัตุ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 เปหุ พุทธังแคล้วคลาด ธรรมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้ายากลำบากอิติปิโสภควา พุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพุทธเจ้ายากลำบากอิติปิโสภควา พุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้ายากลำบากอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างขอให้ทุกท่านได้มีสุขภาพพลามัยแข็งแรง มีความสุขมีความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่ไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมไว้สิ่งนั้นพึงประสำเร็จตามมโนรสทุกประการเถิดเอาไว้พบกันใหม่เจริญพร เป็นอย่างนี้แหละ <coughs> ต้องต่อสู้นะกับโรคหวัด พอสวดมนต์เนี่ย พอดีมันเป็นช่วงฤดูเปลี่ยนฤดูด้วยนะ เปลี่ยนฤดูก็ต้องสู้กับหวัด ทำให้ เรามีกำลังนะสู้ ต้องระมัดระวังหน่อยอากาศเย็นอากาศหนาว ใส่เสื้อผ้าดื่มน้ำร้อน ขอมีความสุขความเจริญกันนะ ยังไงเราได้ไหว้รอยพุทธบาท ไหว้ พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ ไหว้มหาเจดีย์แทนคุณปฐพีมหาสุชนธรรมราชาโพสุวรรณ เหมือนหลวงปู่ดูท่านสอนแหละ นะพุทโธธัมโมสังโฆ นะ นึกถึงตลอด เวลา ที่มีโอกาส ให้เราลึกได้นะก็ถือว่า เราตั้งจิตไว้ถูกต้องแล้ว เมื่อจิตถูกต้องกายก็ถูกต้องทุกอย่างก็ถูกต้องนะโมทนาสาธุทุกท่านนะเอาไว้พบกันใหม่ เจริญพร